สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ไหว้งามๆ ยามแลงๆ อีกคลิปนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่องดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอ เป็นแฮงใจให้กัน ทักทายเว้าจามีหยังก็คุยกันใต้คลิปวิดีโอพี่น้อง ขอบคุณพิเศษ เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พี่น้องคะ หลังจากฝนตกผ่านไป นี่เว้าถึงบ้านสาวน้ำยืนเด้อ ในเมืองอุบล ฝนตกผ่านไป ฟ้าฮ้องแฮงๆ ผ่านไป ไฟดับผ่านไปนะคะ <laughs> ตอนนี้แจ้งแล้ว ไฟมาแล้วว่าซั่นเนาะ แต่ว่าอากาศยังร้อนอยู่คือเก่าพี่น้อง หลังจากฝนตกก็คือเพิ่นตกบ่ดนค่ะ ตกบ่ดนบ่นาน แบบอาการฟ้าฮ้องก็แฮง เป็นตาย้านแฮง ตกแบบแฮงอยู่ แต่ตกบ่นานพี่น้อง แล้วแถมด้วยไฟดับ ช่วงนั้นก็เลยออกจากบ้านไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปย่างตากแอร์พุ้นแล้ว ไปหาซื้ออาหารแมวซะแล้วนะคะ <laughs> ไปย่างตากแอร์พุ้นแล้ว จั่งกลับเข้ามาบ้านนี่นะคะพี่น้อง จั่งได้มาเฮ็ดคลิปฝากต้อนพี่น้องเนาะ ก็มาเว้าถึงเรื่องผู้บ่าวคนแรก ผู้บ่าวคนแรก เพลงใหม่ล่าสุดของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หลายคนว่า นึกว่าแต่ผู้บ่าวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ผู้บ่าวคนแรกว่าซั่น ยัง พี่น้อง ยัง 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 อันนี้เพลงค่ะ เพลงผู้บ่าวคนแรก เป็นตัวแทนผู้สาวส่ำน้อยที่กำลังมีความฮักว่าซั่นเนาะ พ้อผู้แรก ฮักผู้แรก อันกะโตนใส่ โตนสักใส่เลยว่าซั่น <laughs> บ่เผื่อใจเลยเนาะ เป็นคนตับเดียวคือหยังนี่ว่าซั่นเนาะ ฮักกะฮักเบิดใจ ฮักกะฮักเบิดว่าซั่น บัดตานี้เป็นใด เป็นใดเขาก็หนีจากไปก็อกหักซะแล้วพี่น้อง ฮักเทื่อแรกก็อกหักเลยทีเดียวนะคะ ผู้บ่าวคนแรกเป็นจั่งใดแน่ หลังจากที่เฮาซอยกัน ติด 1 มาแรงเรียบร้อย ทางหมวดทั่วไปของยูทูบพี่น้อง แต่ว่าหมวดเพลงเนี่ย หมวดเพลงเนี่ยต้องซอยกันดันอีกนิดพี่น้อง 1 มาแรงใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้ ฮอมแล้ว ฮอมแล้วพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ 3 มาแรงค่ะ 3 มาแรงแล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวพี่น้อง เอา ฮึบ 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 <laughs> มีจักเครื่อง <laughs> มีจักเครื่องโทรศัพท์นั่น เอาลุยพี่น้องกันลุย ตอนนี้อยู่ 3 มาแรงแล้วนะคะ อีกนิดเดียวพี่น้อง เอา อีกนิดเดียวซอยกัน ฮึบฮึบ ว่าซั่น <laughs> ยอดวิวอีกนิดเดียวคือกันจะ 500,000 พี่น้องค่ะ นี่ก็พอดีนั่นละ สาวน้ำยืนลงคลิปนี้ไปยอดวิวก็ 500,000 กว่า 3 มาแรง 2 มาแรง และ 1 มาแรงตามลำดับว่าซั่นเนาะ หรือว่าสิกระโดดไป 1 เลยก็ได้นะคะพี่น้อง <laughs> เป็นไปได้อยู่บ่ <laughs> เป็นไปได้บ่ว่าซั่น เอ้า ซอยกันอีกนิดพี่น้อง ซอยลูกสาวนะคะ ปั่นยอดวิวตอนนี้เนาะ ผู้ลางคนสามเครื่องสี่เครื่อง ย้านบ่เชื่อ ทักไลน์มาหา ทักไลน์มาหาสาวน้ำยืน ย้านบ่เชื่อว่าเพิ่นปั่นยอดวิวซอยลูกสาวอยู่ มีการทักไลน์ ถ่ายรูปโทรศัพท์มานำ สามเครื่อง สี่เครื่องก็มี <laughs> โอ้ย จะเป็นคักหลายนะ แต่ละคนนี่เนาะ เต็มที่อีหลีค่ะ เต็มที่จริงๆ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี เชื่อแล้วล่ะ เชื่อแล้วล่ะว่าพี่น้องฮักลูกสาวว่าซั่นเนาะ เชื่อคักเชื่อแน่อีหลีนี่พี่น้อง เพราะว่าถ่ายโทรศัพท์มาให้เบิ่งนำ ตอนนี้สามเครื่องสาวน้ำยืนเพิ่นว่า <laughs> ปั่นยอดวิวซอยลูกสาว พอดีนั่นล่ะเนาะ ยามกลางเว็นอาจจะ ลางคนยังมีการไปทำงานอยู่เนาะ สำหรับวันเสาร์อาจจะไปทำการทำงานอาจจะบ่สะดวก แลงมื้อนี้ล่ะค่ะ แลงมื้อนี้นี่เต็มที่ไปเลยนะคะ ใส่สุดๆ บ่ต้องหลับบ่ต้องนอนกันละว่าซั่น เพื่อผู้บ่าวคนแรก ผู้บ่าวคนแรกของลูกสาว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 3 มาแรงในหมวดเพลง 3 มาแรงในหมวดเพลง 1 มาแรงในหมวดทั่วไป 1 มาแรงนั่นติดตั้งแต่พุ้นเนาะ ชั่วโมงที่ 5 เนาะพี่น้องเนาะ ชั่วโมงที่ 5 ตอนนั้นยอดวิว 300,000 กว่าเนาะ ก็ติด 1 มาแรงแล้ว ดีใจหลายพี่น้อง <laughs> ดีใจหลายกะบ่ผิดหวังล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์หน้าดาวซัลโวนะคะ สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ่ผิดหวัง เป็นกำลังใจให้ลูกสาว ซอยกันปั่นยอดวิว ซอยกันเพิ่มยอดวิวกันอยู่ตอนนี้นะคะ หลายคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลูกสาว ที่สาวน้ำยืนเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ หลายๆ คนก็พิมพ์เข้ามาเป็นกำลังใจ ว่าจั่งใดแน่ใส่ล่ะ ส่วนหลายจะหอบหัวใจมา <laughs> บ่ว่างบ่เนาะ บ่ว่างที่จะพิมพ์ยาวๆ พี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดจ้า พลัง FC สุดยอดไปเลยจ้า สาวน้ำยืน ว่าซั่น ยินดีกับเทพธิดาน้อยด้วยนะครับ สุดยอดเลยจ้า ว่าซั่น มีแต่สุดยอด สุดยอด สุดยอดลูกสาว เพิ่นว่า ซอยเต็มที่ครับ เพิ่นว่า เก่งมากค่ะ สุดยอดเลยครับ ว่าซั่นเนาะ อ้าว เป็นกำลังใจพี่น้อง ฮึบ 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 <laughs> ดัน ดันพี่น้องเอ้ย สามแล้ว สอง หนึ่ง แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ขึ้น 1 มาแรงแล้วพี่น้อง อย่าให้เกิน 3 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้เกิน 3 ทุ่มค่ะ ให้ติด 1 มาแรงให้ได้ก่อน 3 ทุ่มนะ ลุยพี่น้อง ลุย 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 <laughs> สิเป็นไปได้บ่ล่ะว่าซั่นเนาะ ต้องได้แหมพี่น้อง ส่วนมื้อนี้นะคะ ส่วนมื้อนี้ อ้าว ไปพี่น้อง ไปเป็นกำลังใจให้ลูกสาว สาวน้ำยืนนี่บ่ได้ไปละค่ะ เพราะว่ามือกล้องยังนอนซมอยู่เลยค่ะ มือกล้องนี่ถ้าลาวเป็นไข้เนี่ย ลาวสิลงหนักแฮงพี่น้อง เพราะว่าลาวเคยป่วยหนักมาน่ะนะคะ ถ้าลาวเป็นไข้นี่รู้สึกว่าลาวจะแบบคือจั่งลุกยากไปยากมายากโลดนะคะ จะนอนเบิดมื้อเลยประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกะเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเด้อ มื้อแลงพี่น้องค่ะ พุ้น อยู่ทางบ้านบกพุ้นค่ะ โพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง มื้อแลงนี้ไปม่วนซื่นกับลูกสาว แล้วก็ไปร่วมยินดีกับลูกสาวนะคะ ไปร่วมยินดีในส่วนของ 1 มาแรงเนาะ 1 มาแรง ผู้บ่าวคนแรก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ขอบคุณป้าพลนะคะ ป้าพล กทม. เบิ่งหั้นคุยกับแม่หน่อยแล้ว ทักไลน์ไปหาแม่หน่อยแล้ว โอนเงินไปแล้วนะคะ ป้าพลฝากยินดีกับลูกสาว 2,000 บาทนะคะ สาวน้ำยืนโอนให้แม่หน่อยเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ให้แม่หน่อยเฮ็ดมาลัยให้ลูกสาวมื้อแลงนี้นะคะ ขอบคุณที่เพิ่นเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องคือกันค่ะ ที่ติดตาม ซอยเบิ่ง ซอยแชร์คลิปวิดีโอ เป็นกำลังใจซอยสาวน้ำยืนคือกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ บ่ว่าจะอยู่ไส เป็นไผแน่เนาะ กินข้าวแลงแซ่บๆ พี่น้องคะ ปั่นยอดวิวซอยลูกสาวต่อไป ฮึบ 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 <laughs> สู้ๆ ค่ะ 1 มาแรงอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ เอ้า ดันต่อไปพี่น้อง ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ